Audio Jungle.
Elderlife สวัสดีครับ วันนี้ Elderlife ขอนำเสนอจักรยานปั่นมือปั่นเท้า อุปกรณ์ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ Elderlife ชวนมาทดลองกับจักรยานออกกำลังกายทั้ง 3 รุ่น ได้แก่ EX001 ระบบลูกปืน เล็กกระทัดรัด พับเก็บได้ EX004 ระบบแม่เหล็ก ปั่นลื่น ปั่นง่าย ไม่มีสะดุด คุณภาพสูง และ EX005 ระบบสายพาน ทันสมัย เคลื่อนย้ายสะดวก ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้สามารถปรับเพิ่มความหนืดได้ ประโยชน์ที่ได้ก็จะคล้ายกัน แต่แตกต่างกันที่ระบบการใช้งาน ทีนี้การรักษาและฟื้นฟูเป็นอย่างไร ซึ่งคุณสมบัติของอุปกรณ์นั้นจะเปรียบได้กับการปั่นจักรยานแบบปกติ ช่วยกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจ ให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองและส่วนต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น จักรยานปั่นมือปั่นเท้าเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับผู้สูงวัยและผู้ที่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่ค่อยมีแรงแขนและขา ผู้ที่มีอาการบาดเจ็บ ช่วยฟื้นฟู ป้องกันอาการหลอดเลือดสมองและอาการหัวใจตีบ การบริหารกล้ามเนื้อแขนและขา ยังเป็นการช่วยทำกายภาพบำบัดที่จำเป็นในการฟื้นฟูจากอาการบกพร่องนี้ ซึ่งเรียกว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู โดยจักรยานปั่นมือปั่นเท้าทั้ง 3 รุ่น นักกายภาพบำบัดแนะนำให้เลือกใช้เป็นตัวช่วยในการพัฒนาฟื้นฟูผู้ป่วยและบอกต่อในวงกว้าง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับคุณประโยชน์ของอุปกรณ์ทั้ง 3 รุ่น ที่เราเลือกมาแนะนำกันในวันนี้ รู้แล้วบอกต่อ ใช้แล้วแนะนำ อย่าลืมไปตำกันนะ อยู่บ้านแบบปลอดภัย ห่างไกลโรคระบาด ด้วยความห่วงใยจาก Elderlife
Audio Jungle.